สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปวันนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพิ่น ตามประเพณีนะครับพี่น้อง ตามประเพณี
บ้านน้องครับ
นะครับ โอ้จวดอีกแล้วครับพี่น้อง มา
กินอึ่งไข่
กินอึ่งไข่มื้อนี้มาเอารางวัลคักๆเลย นี่มาหลายอึ่งครับพี่น้องครับ
ประเพณีก็ต้องมาตัว
<laughs>
บ่มาพี่น้องสิถามหา มาหาอึ่งไปต้ม เอาเงินมาสมัครครับ หรือว่ามาสมัครบัตร
ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ ไป ลุยนะครับ มื้อนี้มาจวดทางพี้ครับพี่น้อง มามามา พาไปจวด แล้วพาไปเบิ่งหน้าฐาน มื้อนี้มางานบุญบั้งไฟนะครับ พี่น้องครับ มาหากินอึ่งไข่ นี่ มื้อนี้มาหากินอึ่งไข่นะครับ พี่น้องครับ มารอลุ้นกัน ว่าสิไปเป็นแบบใดนะครับ พี่น้องครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ฮ้องไส้นะครับ พี่น้องครับ มาจวดนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้นี่ บั้งไฟนีโน่สิขึ้นฐานแล้วนะครับ สิเป็นไปจั่งใดมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้อง
ออก 00
บรรยากาศประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ จูดบั้งไฟนำกันนะครับ เดี๋ยวไปรอเบิ่งหน้าฐานครับพี่น้องว่าสิเป็นไปจั่งใดนะครับ ตามเสี่ยอ๊อกมาเลยครับ
ทั้งนกทั้งกา
มาฮอดหน้าฐานแล้วครับพี่น้องครับ
บัดนี้บ่ซื้ออีหลีเด้
มาเบิ่งประเพณีของเฮานะครับ
ได้ๆ นั่นน่ะ
ทีมงานกำลังเอาบั้งไฟไปขึ้นฐานแล้วนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับพี่น้อง กำลังจวดนะครับพี่น้องครับ
ออก 8 อีหลีอะพี่น้อง 88 อะ 388 อะนะ
เดี๋ยวตาม
คันบ่ซื้อมันก็
เสี่ยอ๊อกมาเลยครับ นี่หน้าฐานนะครับ บั้งนี้
ถ้าจะได้ยัง
บั้งนีโน่กำลังเอาขึ้นฐานครับพี่น้องครับ นี่
ซื้อยังมาบ่ไกลจ้า เดี๋ยวซื้อไป
บรรยากาศพี่น้องนะครับ ตอนนี้บั้งไฟกำลังขึ้นฐานแล้วนะครับ พี่น้องครับ
เมื่อมันเกณฑ์ที่หนึ่งเนี่ย ที่สุดท้าย เอาเปิดได้แล้วเนี่ย นี่ก็ของแท้มาเลย มาแล้ว
ประเพณีอีสาน
อีสานลำเพลินนี่ดีกว่ามาเลย
นะครับ
แม่นบ่ล่ะ นี่แหละพี่น้อง ผมก็ได้เห็นนี่แหละ ผมก็เห็นหน้าคือกันปีนี้
นี่
ผมก็ปิดวง นะครับ ปิดวงไปนี่ บ่ได้ปิดวงเลย ก็จะได้ออกมาตัวนี้พี่น้องผู้ใหญ่บ้านสายจวด
นี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
บอกเพชรลำเพลิน บวกเพชรลำเพลินพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านสายจวดบวกเพชรลำเพลิน มาแล้วครับ เป็นของพี่เก่งของไฟดังทั้งอำเภอโกสุมทั้งบ้านแพงพี่น้อง พี่น้องมีการมีงานเป็นบุญน้อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญฉลองศาลาบุญบวชกะซ่างพี่น้องมาติดต่อได้เด้อ ลำเพลินนี่เป็นกันเองพี่น้อง
นี่
ครับ เพชรลำเพลินนี่พี่น้องราคา 88 หา ผู้ใหญ่บ้านสายจวดบวกเพชรลำเพลินนี่พี่น้อง
นะครับ พี่น้องนะครับ มาลุ้นกัน
เพชรลำเพลินนี่ต่างหากนี่พี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงต่างหาก กับพิจารณาเบิ่ง
เราเปิดวงดนตรีมาอีกวงหนึ่งเนี่ยวงน้อยๆนี่
นี่ นะครับพี่น้องครับ
ครับ บ่ทันปิดพี่น้องปีนี้บ่ทันปิดครับยังเดินสายอยู่พี่น้องเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าแรงอยู่เพราะว่างานมันหลายอยู่
ประเพณีบุญบั้งไฟครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศ
งบว่าหลาย มีอีกนะครับอีกวงหนึ่งนะครับไว้ถ้าเราใส่พี่น้องน้ำโยบสัน
นะครับ นี่ โอ้ พิธีกรเพื่อนเอาประกาศให้ครับพี่น้องครับ
พี่น้องเป็นการเป็นงานกับติดต่อได้นะพี่น้องเนาะ
ก็
ติดต่อกับเพจลำเพื่อนนี่แหละพี่น้องพระเอกน้อยนี่แหละพี่น้องผู้ยางมานี่พระเอกน้อย
แม่นครับ นี่ครับพี่น้อง
แต่บางคนอาจจะพูดจักเด้อ แต่มาจุดของไฟน้ำผมประจำ
มาลุ้นกันครับของ
การปิดวงแล้วช่วงของพรรษาเลยพี่น้องมาประจำ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ
มาจุดมรสาบาง
นี่กำลังไม่เกิดแล้วครับนีโน่นะครับ
โอ้บ้านไผ่นี่โอ้บ้านไผ่โอ้เส้นยาง
นีโน่กำลัง
โอ้เขียงเนี่ยมาจากแว่เงี้ยนี่โอ้เส้นไร
นะครับแต่งหางทรงเคียง นะครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังแต่งหางทรงเคียงอยู่
ตั้งสาง
อันวลดอนี่ไม่ยังแค่
นะครับ
โอละดอนี่โอบ้านหนองหวาโนเซล่านี่เซียนโอสารวัตรโอครับ
นี่กำลังนะครับพี่น้อง
บาเนียหนึ่งกับโบนี่สทโบ อันนี้ทั้งไรทั้งยาง บางยางนั่นพี่น้องผ่านทุกราคาเพราะนะ
นี่ครับพี่น้องครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮา
บางไรได้บางนี่ไม่ผ่านทุกคนยังจะรู้จัก
ตอนนี้กำลังนะครับ
บางทีพี่น้องบ้านเขาก็บ่เคยเห็นเนาะคน
พี่น้องครับ กำลังเอาบังไฟขึ้นฐานอยู่
ที่ มีระดับแน่คนที่มีอำนาจแน่พี่น้องเขามาเฮาก็บ่รู้ที่พี่น้องอยู่นี่
นะครับนีโน่นะครับ นำทีมโดยนีโน่นะครับกับผู้ใหญ่บ้านสายจวด
มีแต่ครูบาอาจารย์มีแต่ข้าราชการมากมายกายกองมีแต่คนมีระดับเนาะพี่น้อง
นะครับเป็นประเพณี มาจุดเอารางวัลนะครับพี่น้องครับ ประ
พี่น้องลงเขาก็จะว่า
เพณีอีสานบ้านเฮานะครับ
เพชรลำเพื่อนนี่ผู้ใดเป็นพระเอกนี่แหละพี่น้องพระเอกอะเสียงเหลียงนี่ละ
นี่
เพื่อน80 85 พร้อมได้
นะครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับพี่น้องมารอลุ้นกันนะครับ
เอาครับมาลุ้นครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับบวกเพชรลำเพลิน
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดตอนนี้นะครับพี่น้องครับ
80 85นะครับขอให้โชคดีครับ1
ว่าสิเป็นไปนี่
2 3ปล่อยครับ
ไปจังไดครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวด ไปแล้วครับ พี่น้องครับเปิด สูงเทินเลื่อนเลยครับพี่น้อง
ตัวนะครับ
บังไฟผู้ใหญ่บ้านสายจวดเปิดไปแล้ว นะครับ
ที่นี่เลยบัดนี้
ร้อยดี เที่ยงที่ลี่นะครับ
กับผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ม
บวกเพชรลำเพลินนะครับนะผู้ใดสนจิตสนใจก็คือพญาหนวดเล่านั่นละว่าไปนั่นละ
นะครับ ไปแล้ว
นะครับ
นะครับพี่น้อง
เจ้าภาพการเจ้าภาพการนะครับ
โอ้ขึ้นงามขึ้นงาม
อื่นหามาใส่ว่าสัน
นะครับพี่น้องขึ้นงามเลยบังนี่
กับถึงหมอลำวงใหญ่นะครับเพชรลำเพลินแล้วกันนะครับมีวงด้วยนะครับมาให้พี่น้องเขาได้ใช้บริการน้ำอีกความว่าสัน
นะครับ ไปแล้วนะครับพี่น้องครับอุ้ยควันปุบเลย
อาลาควรมาจะได้ของผู้ใหญ่บ้านสายจวดบวกเพชรลำเพลิน
นี่
กับลำตัว
นะครับ
นะครับถือว่าไปได้ดีนะครับ กับปกติก็สิ
เอา มาลุ้นกันครับ
นะครับจุดคำแน่ว่าเส้นออกจนรอดเต็มแดดน้ำปลายไม่แน่ว่าเส้น
บรรยากาศนะครับพี่น้องนาฐาน นะครับ
โอ้ว่ามือนี้นะครับ
เสียนอย่างเสียนไร นะครับไปแล้ว
ว่าธรรมดาละลำตัว
โอ้ยพูดอะ
ครับแต่ว่าก็อยากแผ่วยอดได้นิดนึงนะครับของเพชรลำเพลินบวกผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ขึ้นงามครับขึ้นงาม นะครับ
มันดึงเจ้าของลงมาไหล
นะครับมาลุ้นกันว่า
ลา กควรมาจะนะครับ
เวลาสิเป็นไปยังไงครับพี่น้องครับ
แนวเป็นเพชรลำเพลินบวกผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ
ใน เพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง นะครับอุ้ยคักคักคัก นะครับพี่น้อง ไปแล้ว นะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวด
แกงผิกวนผิกวนมาเดิน
มารอลุ้นกัน
ยังอยู่ในฝากลุ่มขาวนะครับ ขาวไล่แจ้ง
โอ้
เบิ่งไปก่อนครับพี่น้อง
นะครับ
มันก็บ่ถึงกับอิงติ่งนะครับ กับพี่ก้นแกงครับ
นี่
กำลังสิออกจากกลุ่มขาวนะ มา
ไปเด้
เขียว ขาวที่มันขีดขัน
บังนี่นะครับพี่น้อง
สามสี่ขีด มันกำลังสิลงมาขีด
มั่นใจนะครับพี่น้องครับ นี่บอสนีโน่เฮา
มันเป็นยอดนะครับ เป็นยอดจากแผ่วๆ หรือจากทีมงานพยาบาลสายตรวจนะครับ พวกเพชรลำเพลิน ขาวเป็นขีดเป็นเส้นอีกขีดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีขีดตั้งๆ นะครับ มันที่ว่าขีดตั้งๆ มันที่ว่าเบียดทางขวา เบิ่งไปก่อนนั่นแหละพี่น้องนะครับ เห็นวนจัง
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประเพณีนะครับพี่น้องครับ เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ มา
ตักป้อม แต่ว่าที่จริงแล้ว
ครับ เพื่อรางวัล
นะครับ บั้งไฟมันก็สิเดินทาง
บ่ได้มาเล่นการพนันนะครับพี่น้อง ในนี้มาจุดบั้งไฟ
นะครับ ขาวขีดคู่ทางยาวๆ ไต่ลงมานะครับ 200 ผ่านไป
200 ผ่านไปแล้วครับพี่น้อง
เบิ่งไปนะครับ
เท่าใดขึ้นเฮา เท่าใดขึ้น
บั้งหาลังค่ายนี่หมุนรวยรวยอยู่หางทอ
พี่น้องมาลุ้นกัน
ลงบ่เป็นนะครับ รถ
คาดว่าจะได้อยู่ 200 ขึ้นแล้ว
รอรับกลุ่มดำนะ เบิ่งไปเรื่อยนะครับ
ครับ
ของเพชรลำเพลินมาอยู่
เอา มาลุ้นกันครับ
นะครับ ก้อนขาวๆ น้อยๆ นะครับ เหนือกลุ่มดำไล่ขึ้นไปมันสิเบียดทางซ้าย
นะครับพี่น้อง โอ้
20 ผ่านไป
โอ้
80
ครับพี่น้องครับ
85 ดูไปเรื่อย กลุ่มดำนะครับ เข้ามาหาฝากกลุ่มดำ
ไกลสูงเติบครับพี่น้อง สูงเติบ
เพชรลำเพลินนะครับ ออกตามช่องนะครับ
ครับ สูงเติบ
รอดักก้อนขาวๆ สี่ห้าก้อนที่มันเรียงกันอยู่นั่นมาบ้านในฮอดนะครับ มันที่มาก้อนทางขวา
โอ้
ก้อนที่มันสีชัดๆ กว่าหมู่ ใหญ่ๆ กว่าหมู่นั่นแหละเข้ามาแล้ว
นี่
ของเพชรลำเพลิน 50 ผ่านไป
เอา เฮ้ย
มันจะมีครับ คุยดำอีกคุยหนึ่งแล้ว
นี่ นี่
นะครับ ขีดขาวๆ ขีดยาวๆ
นะครับ
มาพันในฮอดขีดขาวนะครับ
นะครับ โอ้
ของเพชรลำเพลินนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
มีเบียดมีลุ้นดื้อนะครับ ขีดขาวอีกขีดหนึ่งนะครับ
นี่
ก่อนสิมาหาขีดดำ
โอ้
ของเพชรลำเพลิน
ยังสูง สูงยังไหวอยู่นะครับพี่น้อง ยังสูงเติบนะครับ บั้งนี่ ไหว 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 นะครับ
เป๊ะแล้วครับ ของเพชรลำเพลินครับ เวลา 285 วินาที ครับ ยอด
เจ้า โอ้โห เอาจังว่ากันนะครับ คลิปนี้เพื่อความสนุกนะครับ พี่น้อง บ่ว่ากันนะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ เอาจังมาพบปะกันในคลิปต่อไปครับ